君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมา แต่งตัวลุคนางฟ้านะคะ ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โอเคนะคะ ก็ให้เรากดเข้าไปที่ตัวละครเนาะเนี่ย แล้วเราอ่ะก็จะกดตรงหัวใจนะคะ ซึ่งเราอ่ะถูกใจมันไว้เนาะเนี่ย คือแบบเราถูกใจชุดไว้แล้วก็เอาไว้ทำคลิปเนาะ คือแบบเราได้ไปส่องของ creator แล้วมันสวยมาก นะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราซื้อเลย ราคา1เพชรเอง โอเค เดี๋ยวเราจะซื้อเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะไปแต่งหน้าให้เข้ากับลุคนี้ เนาะ ก็ตอนแรกก็จะเป็นทรงผมนะคะ ซึ่งเราจะไม่เอาทรงปล่อยเพราะแบบมันน่าจะแบบอึดอัด เพราะว่าแบบปีก คือปีกมันก็แบบว่า แบบรุงรังมากอะคือแบบรกมาก แล้วก็น่าจะใช้เป็นแบบผมแบบว่ามัดอะค่ะ ซึ่ง น่าจะใช้เป็นทรงนี้นะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะใช้เป็นทรงนี้เนาะ ต่อไปก็จะเป็นที่คาดผม ซึ่งมันจะมีไหมนะ คือบางอันอะคือเราก็แบบเลื่อนแล้วทีนี้ เราก็จะแบบ คือไม่เจออะเลื่อนก่อน เอาเราไปกดถูกใจเลยเนี่ย เดี๋ยวขอเลื่อนดูสักครู่นะคะ อ่ะ อันนี้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเลื่อนกลับก่อน เลื่อนกลับกันนะคะ โอเค มันน่าจะอยู่ไม่ไกลเนอะ ซึ่งขอแบบเป็นปีก นะ อันนี้ไงเจอแล้วนะคะ 900 โอเค ซื้อไปเลย ต่อไปก็ เป็นคอนแทคเลนส์นะคะ เราอะไม่รู้ว่าจะใช้อันไหนดีระหว่างสองอันเนี้ย ใช้เป็น ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็แบบดูแบบว่า ไม่สวยแต่เราจะใช้เป็นตัวนี้ ซึ่งบางลุคอะเราก็ใช้ตัวนี้นะคะ เพราะมันดูสวยเนาะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นสีปาก ไม่รู้เราจะเปลี่ยนหรือเปล่านะคะ สีลิปสติก ไม่เปลี่ยนจะดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะไปตกแต่ง ต่อนะคะ เออไม่ใช่ต้องแบบแต่งตัวต่อ ต่อไปก็จะเป็นรองเท้า เราจะใช้รองเท้าตัวนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นเล็บเนาะ แล้วก็ใช้ตัวนี้เลย เล็บตัวนี้นะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพวกเครื่องประดับเราจะเอาออกก่อน โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราบันทึกเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ